วันนี้นะคะ ลูกเต็มบ้านหลังเต็มเมืองค่ะ แต่ละคนมีกิจกรรมไม่เหมือนกันนะคะ นี่หนูฟางค่ะหนูฟาง
ตีปังย่าค่ะ
ค่ะ
กินปลากรอบด้วย
อันนี้ลูกโหนกค่ะ ลูกโหนกเขาก็เล่นกีตาร์นะคะ
เพลงอะไร
ฟื้นฟูค่ะฟื้นฟู
ยังไม่อยู่ในคอร์ด เราไม่มีเลยนะ
อันนี้หลานนาวนะคะ เล่นกีตาร์ค่ะกีตาร์ไฟฟ้าค่ะ
รีบ
บอส
หลานเอกค่ะเล่นคอม หลานอุ้ยเล่นเกมค่ะ
เล่นเลย
สอนเล่นไอเนี่ย
สอนอะไร
เพลงอะไรนะ
ค่ะ
ที่มาทำอย่างเงี้ย
สอนเล่นดนตรีกันค่ะ
อะไรที่มันอย่างเงี้ย รูดมาเนี้ย
วันนี้หลานฟ้าค่ะ
อะไรเพลง นี่เพลง
หลานฟ้าระบายสีค่ะ ขลุงกับพ่อป้อมค่ะอุ้ยอายหลบค่ะหลานฟ้าหลบแล้วค่ะ
จะกลัวอะไร มั่วตลอด
ครอบครัวสุขสันต์นะคะ
มั่วตลอดอย่าให้แม่ได้ร้องเชียเฮ้ยเอาเพลงแม่ดีกว่า
อันนี้ลูกตุ้ยนะคะ
เบาๆเบาๆจัดไปเบาๆพี่เอก
ลูกตุ้ยค่ะ คนนี้วุ้นเส้นนะคะ
มาดิเบา
กับคุณตานะคะ
มือสู้ตายกันกำลังเล่นเกม
เล่นเกมกันค่ะเห็นไหมคะเล่นเกมอะไรกันคะ
ๆอะไรเล่นเกม ต้นไงนะเบา
เกมเป็ด
เล่นเกมอะไรกันคะ
เก็ด
ๆเอาพี่
วางไว้แล้วแล้ว
ใจหนึ่งใจ
อ่ะอันเนี้ยนาเล่นเป็นอันเนี้ย
เก็บแล้ว
นี่ค่ะกิจกรรมนะคะ
เดี๋ยวช่วยเล่น
เอา3 4
เขิน
แม่ร้อง
ไม่เขิน
3
โชว์
4อ้าวร้องเลยเหรอ ไปยังใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากไป ให้มันหมดเร็วๆดิ
วาย
ไป
ไปไหนคะ
เธอนั้น
ไปไหน
ใส่ใจกัน เบาๆเพียงแค่สองเรา ใน เวลานี้
ย่าสวยไหมแต่งหน้าให้น้อง
บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ
ยิ้มหน่อย อีมีแต่ขี้มูก
ไป
คุณยายไปดูหลานคุณยายค่ะดูไหลค่ะ
มีเค้กด้วยเหรอ
ฟังมันสิ
เผ็ดเปล่าอ่ะ
เห็ดเด็ก
คิดถึงเธอสักครั้ง
อีมีแต่ขี้มูกไปเจ๊ขี้มูกกันไป
ไป
ไหนพี่นะบอกว่ามันมีเสียบด้วยไง
ไม่มี
มันเหมือนกระป๋องจริงเนาะ
มาเทียบกับกีตาร์ใช่ไหม
ลุงตุ้ยเทขี้มูกให้วุ้นเส้นหน่อย
ตกลงแม่จะร้องเพลงจบไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
แรง
นี่ทะเลสีดำ
มันเล่นคีย์อะไรคอร์ดอะไร ฮะคอร์ดอะไรพี่นาวเล่นไหน
เอาหน่วงก็ได้หน่วงพี่เอกเล่นได้นี่
ไม่ได้
เออ
G
เพลงอะไร
ทะเลสีดำทะเลสีดำจีอะไรอีก เอมิเนอร์ อะไรอีก ดี เปลี่ยนแล้วไม่บอก
พรุ่งนี้กลับพระโขนงเหรอ เล่น เล่น พรุ่งนี้กลับมาย่านอกเหรอ
เราไม่เป็น
ไม่มี แข็งไม่มี น้ำก็ไม่มี ใจ นะพรุ่งนี้กลับไปย่านอกเหรอ ทำไมอ่ะ
คอร์ดอะไร
ดี
แตกเหรอค่อย
แล้วก็ดีอ่ะ แล้วก็จำไม่ได้แล้วเล่นได้แค่นี้
แล้วก็วนอยู่อย่างนี้เจ๊
เมื่อกี้หัวทุบตรงนี้ จอมันไม่เห็นขึ้นมา
เฮ้ยไหนไหนเต้นน้องเต้นให้ยาดูสิซิมี่ซิมี่ ซิมี่ซิมี่ทำไงล่ะเหรอ
อ๋อ
งานก็เช้า
อีขี้โมก
เพลงหยุดดีกว่าพี่เอกหยุดพี่เอกเพลงหยุด
เช่นอะไรมันเต็มเสื้อ
มันเปลี่ยนแล้วพี่เอกหยุด
ดูกัน ไปนู่นไป
โอบกอดแต่เธออะไรอะเหรอ มันดัง
มัน เสียงเหมือนกระป๋องอะ
นี่แหละ
เสียงเหมือนกระป๋องมันไม่ได้ตั้งใช่ไหม ร้องไปดิ ร้องไปดิ
เสียงมันไม่แหลมอ่ะเสียงมันไม่แหลมไปหรอก
เสียงตู้เหรอ เอานี้ช่วยดิไหน พี่เอกฟังเพลงนี้ก่อนเล่นรุ่นดำๆอะไรนะเพลงว่าพี่นกร้องให้แม่ฟัง Where you dot dot เออ